ครับ EP สาม แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูว่าเสาร์อาทิตย์ผมทำอะไรนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานที่แลบนะครับ
วันนี้ก็มาเตรียมแลบนะครับทำแลบเรื่องอการตรวจเพศนกจาก DNA เพศนกเราก็จะเอาไก่นะครับ ไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียนะครับ นี่ <laughs> ตัวเมียจะตัวเล็กกว่านะครับที่ที่ได้มาเนาะแล้วก็หัวมันไม่มีหงอนนะครับอาจจะถูกตัดไปแล้วหรือเปล่า แต่ว่าตัวผู้นี่ จะมีหงอนอยู่นะครับ แล้วก็ ตูดดูไม่ออกนะครับ ดูไม่เป็น นะครับ ดูดูยังไงนะครับ ดีแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่านกหลายชนิดเนี่ยเราไม่สามารถแยกเพศจากลักษณะภายนอกนะครับ อย่างนกแก้วนกกรงหัวจุกนกเขานะครับ ดังนั้นมันก็จะนำมาสู่ pain point นะครับ ถ้าเราไม่รู้เพศนะครับเราก็จะจับคู่พ่อแม่พันธุ์ไม่ถูกต้องนะครับจะเพาะนกสวยงามขายเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะอยากได้นกเพศผู้ไว้แข่งเสียงร้องนะครับหรือบางทีอยากจะซื้อนกมาเลี้ยงเนี่ยแล้วเราอยากได้เพศใดเพศหนึ่งทำไงเราถึงจะรู้เพศตอนแรกเกิดได้นะครับนะตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะครับ ดังนั้นนะครับมันก็มี solution อยู่นะว่าถ้าแยกลักษณะภายนอกไม่ได้ก็สามารถตรวจ DNA ได้นะครับ จะบอกได้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ก็มีบริษัทหลายที่เลยที่รับตรวจนะครับ ตรวจเสร็จเขาก็จะออกใบ certificate ให้นะครับ นั้นเขาสามารถตรวจจากอะไรได้บ้างนะครับ จากเลือดจากขนนกนะครับ จากเปลือกไข่ที่มีเลือดอยู่นะครับหลักการนะครับ นกนะครับจะมีโครโมโซมเพศนะแตกต่างกันระหว่างเพศผู้และเพศเมีย เพศผู้จะเป็น แซด แซด นะเพศเมียจะเป็น ดับเบิลยู แซด นะครับจะเห็นว่ามันตรงข้ามกับคนใช่ไหมครับ คนเนี่ยผู้ชายโครโมโซมเพศจะไม่เหมือนกันเป็น เอ็กซ์ วาย ผู้หญิงเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าในนกนะตัวผู้ แซด แซด ตัวเมีย ดับเบิลยู แซด นะครับ อันนี้พระเอกของงานก็คือยีน ซี เอช ดี นะครับ Chromohelicase ดี เอ็น เอ Binding Gene นะครับ เป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศนะครับ อยู่ทั้ง W อยู่ทั้ง Z นะครับ คราวนี้ยีนเนี่ยมันจะมีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันที่อยู่บนโครโมโซม W กับเวอร์ชันที่อยู่ ดับเบิลยู แซด นะครับ ส่วนที่แตกต่างกันก็คืออินทรอนนะครับ เป็นส่วนที่ไม่ได้โค้ดโปรตีน มันจะมีความยาวไม่เท่ากันนะครับ ส่วนอินทรอนในโครโมโซม W นะครับ จะสั้นกว่าในโครโมโซม Z นะครับ อย่างรูปเนี้ย ส่วนอินทรอนยาว สี่ร้อยห้าสิบ เบสนะ ซี เอช ดี ในโครโมโซม W แต่อันนี้ยาว หกร้อย เบสนะครับ ในโครโมโซม Z นะครับ นั้นเมื่อเราทำ พี ซี อาร์ นะครับ โดยใช้ primer ที่จับยีน ซี เอช ดี ตรงนี้คร่อมส่วนอินทรอนนะครับ โดยที่เราใช้ DNA จากส่วนที่สกัดมาจากเลือดขนนะ หรือว่าเปลือกไข่ตรงนั้นนะครับ แล้วเราเอาผลผลิต พี ซี อาร์ ไปทำ gel electrophoresis เราก็จะได้ขนาดที่แตกต่างกัน บอกได้ว่า DNA ที่เราได้มาเป็นของตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ดูรูปนี้นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวผู้โครโมโซม Z Z ตัวเมีย W Z นะครับเอาเก็บตัวอย่างเลือดมานะครับสกัด ดี เอ็น เอ ก็ลองจินตนาการนะครับ ดี เอ็น เอ ในที่สกัดมาได้เนี่ยของตัวผู้ก็จะมีเวอร์ชันเดียวนะครับ ซี เอช ดี Z ความยาวก็หกร้อยเบสนะครับในส่วนอินทรอนตรงนี้แต่ถ้าเป็นของตัวเมียก็จะมี W กับ Z อยู่มีสองเวอร์ชันถูกไหมครับ เมื่อเราทำ พี ซี อาร์ โดยใช้ primer นะครับจับยีน ซี เอช ดี ของตัวผู้นะครับก็จะได้ผลผลิตออกมาขนาดเดียวนะครับหกร้อยเบสแต่ของตัวเมียนะครับก็จะได้สองขนาดนะอยู่ที่ว่า primer ไปจับโครโมโซม W นะครับหรือว่าไปจับยีนจากโครโมโซม Z นะครับ ถ้าดูรูปนี้นะครับอันนี้เป็นรูป gel electrophoresis นะตรงนี้เป็น ladder หรือว่าเป็น marker นะครับที่เรารู้ขนาดเราทีนี้เราซื้อมานะครับอันบนอันบนเนี่ยจะยาวกว่าอันล่างนะครับจะเห็นว่ายาวประมาณหกร้อยตรงนี้ก็จะมาจากโครโมโซม Z นะครับส่วนอันนี้จะมาจากโครโมโซม W นะครับและนี่ก็คือวิธีแยกเพศนกจาก ดี เอ็น เอ
ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะตัดเนื้อเยื่อมาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาสกัด ดี เอ็น เอ นะครับ ก็คงจะต้องผ่าเอาข้างในเพราะว่าป้องกัน contamination เนาะใส่ถุงเดียวกันมานะครับ เนื้อเยื่อข้างในมันก็จะเป็น ตัวแทนของเพศผู้กับเพศเมียนะครับ
อันดับแรกนะครับก็เตรียม station ให้เรียบร้อยนะครับเอาเอทานอลเช็ดนะครับใส่ถุงมือเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเอาคู่มือมากางเลยว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมโปรโตคอลต้องเซตอะไรไว้บ้างนะครับเอาสารเคมีมาวางเรียงกันนะครับ แล้วก็เตรียม Eppendorf นะครับที่เราจะเอาใช้งานวันนี้นะครับ label อะไรให้เรียบร้อยอันดับแรกนะครับก็จะตัด เนื้อไก่ นะครับมาสำหรับสกัด ดี เอ็น เอ นะครับตอนนี้ผมก็ทำตัวเมียอยู่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับปากคีบใบมีดเนี่ยเราใช้แยกกันนะครับนะไม่ปนกันจะได้ไม่เกิด contamination นะครับ ตัดเนื้อไก่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับประมาณสามสิบมิลลิกรัมนะครับแล้วก็คีบใส่ไปในหลอดนะครับผมสกัดตัวผู้สามตัวอย่างตัวเมียสามตัวอย่างนะครับ ขั้นแรกนะครับเติม lysis buffer ตัวที่หนึ่งนะครับมันจะย่อยเนื้อเยื่อนะครับแล้วเราก็บดนะครับด้วยแท่งบดนะครับขั้นนี้ก็ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับให้เนื้อ มันละเอียดนะครับ ให้ละเอียดที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เติม proteinase K นะครับเป็นเอนไซม์ย่อยโปรตีนนะครับมันก็จะทำให้ cell membrane เนี่ย มันแตกออกนะครับมันไปทำลายโปรตีน ดี เอ็น เอ เราก็จะตกอยู่ในสารละลายนะครับไป incubate สามสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็มาเติม lysis buffer ตัวที่สองนะครับเพื่อให้การย่อยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็ไป incubate ต่อนะครับอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ไป centrifuge นะครับ นะพวกตะกอนอะไรนี่ก็จะตกอยู่ด้านล่างแล้วก็ดูดส่วนใสด้านบนออกมาใช้นะครับ ดี เอ็น เอ เราก็จะอยู่ในนี้นะครับผมก็ดูดใส่หลอดใหม่ หลังจากนั้นก็เติมเอทานอลนะครับนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ shake นะครับเอทานอลจะทำให้ ดี เอ็น เอ เราตกตะกอนนะครับ หลังจากนั้นผมก็เตรียมตัวคอลัมน์นะครับเป็นตัวที่จะ จับ ดี เอ็น เอ เอาไว้ได้นะครับนะครับแล้วก็ดูดสารเมื่อกี้ใส่เข้าไปในคอลัมน์นะครับ
แล้วก็คอลัมน์เนี่ยก็จะสวมกับหลอดอีกหลอดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป centrifuge พวกน้ำอะไรต่างๆ ก็จะตกลงไปด้านล่างนะครับ แต่ ดี เอ็น เอ เราเนี่ยจะค้างอยู่ที่ตัว membrane ในคอลัมน์นะครับ หลังจากนั้นผมก็คอลัมน์มาสวมหลอดใหม่นะครับ แล้วคราวนี้ก็เติม wash buffer ครั้งที่หนึ่งนะครับ มันก็จะล้างอะไรที่ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ออกไปจาก membrane นะครับ เอาไป centrifuge centrifuge เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เทสารด้านล่างทิ้งนะครับ แล้วก็สวมคอลัมน์เข้าไปในหลอดเดิมนะครับ คราวนี้เราก็ไป wash buffer ตัวที่สองนะครับ เหมือนเดิมล้างออกนะครับ ดี เอ็น เอ เราก็ยังคงอยู่ที่ในคอลัมน์นะครับ เอาไป centrifuge อีกนะครับ คราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอา ดี เอ็น เอ ที่คอลัมน์มาใช้แล้ว เราก็จะเติม elution buffer ลงไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะไปชะ ดี เอ็น เอ ออกมาจากตัวคอลัมน์นะครับ แล้วก็ดึงคอลัมน์มาใส่ในหลอดใหม่นะครับ เติม elution buffer แล้วก็เอาไป centrifuge นะครับ พอ centrifuge เสร็จนะครับ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ก้นหลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูดใส่หลอดใหม่นะครับ label ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมี ดี เอ็น เอ จากตัวผู้ สาม ตัวอย่าง แล้วก็ตัวเมีย สาม ตัวอย่าง หลังจากนั้นนะครับผมก็เอาไปวัดปริมาณ ดี เอ็น เอ นะครับด้วยเครื่อง spectrophotometer นะครับ ก็จะเห็นว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยก็จะค่อนข้าง vary นะครับ เพราะว่าชิ้นเนื้ออาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ตั้งแต่ เจ็ดสิบ นาโนกรัมต่อไมโครลิตร ถึงประมาณ สองร้อยหกสิบ นาโนกรัมต่อไมโครลิตรนะครับ แล้วเราก็เอา ดี เอ็น เอ ที่ได้มาทำ พี ซี อาร์ นะครับ วิธีทำก็คือเตรียม Master Mix ก่อนนะครับ ใส่น้ำนะครับ ใส่ไฟทู Master Mix นะครับ แล้วก็ใส่ forward reverse primer นะครับ ได้ Master Mix เสร็จแล้วเนี่ยก็เตรียม พี ซี อาร์ tube นะครับ แล้วก็ดูด Master Mix ใส่ลงไปนะครับ ทุกหลอด หลังจากนั้นก็ใส่ template เข้าไปนะครับ ดี เอ็น เอ ตัวผู้ สอง หลอดนะ หลอด หนึ่ง สอง แล้วก็ตัวเมีย สาม สี่ นะครับ แล้วก็หลอดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่านะครับ ไม่ควรจะเกิดอะไรขึ้นมาในหลอดนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าเครื่อง พี ซี อาร์ นะครับ ตั้งค่าเครื่อง ใส่ พี ซี อาร์ tube ลงไป ปิดเครื่องแล้วก็ run นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ชมวิวไปนะครับ ครบเวลาแล้วเราก็ไปเก็บ พี ซี อาร์ Product เราออกมานะครับ นะตรงนี้ก็สำหรับทำเจลนะครับ ช่วงนี้เราก็ไปทำเจลไว้นะครับ ชั่งเจล agarose นะครับ แล้วก็ละลายใน buffer นะ ใช้ไมโครเวฟอุ่นให้มันละลายนะครับ ตอนนี้เราก็เอา tray มานะครับ เป็นแม่พิมพ์สำหรับสร้างแผ่นเจลนะครับ แล้วก็เตรียม SYBR Safe นะครับ เป็นสีย้อม ดี เอ็น เอ นะทำให้ ดี เอ็น เอ เราเรืองแสงใต้แสง ยู วี นะครับ ตอนนี้ก็ละลายดีแล้วนะครับ ตั้งให้มันอุ่นลงสักนิดนึงนะครับ อย่าให้ร้อนเกินไป แล้วก็เติมตัว SYBR Safe นะครับ คนให้ละลายดีนะครับ แล้วก็เทใส่พิมพ์นะครับ ไอซี่หวีเนี่ยครับจะทำให้เกิดหลุม นะในแผ่นแผ่นเจลนะครับสำหรับหยอด ดี เอ็น เอ ลงไป ทีนี้ผมก็มาเตรียม ดี เอ็น เอ พี ซี อาร์ Product นะครับสำหรับรันเจล เติม loading dye ลงไปใน พี ซี อาร์ Product แต่ละหลอดนะครับ ตัว loading dye จะทำให้ ดี เอ็น เอ เราจมนะครับ แล้วมันก็จะรันไปในเจลได้ นะครับ แล้วก็เตรียมหลอดหนึ่งเป็น ladder นะครับ หลังจากนั้นก็ดึงซี่หวีออกนะครับ เห็นไหมครับมีหลุมอยู่ นะ ผมก็ไปใส่ไว้ใน gel electrophoresis tank นะครับ ข้างในมี buffer อยู่นะ แล้วเราก็ดูด นะครับ พี ซี อาร์ Product ที่ผสม dye แล้วใส่ลงไปนะครับ นะทั้ง หก ช่องนะครับ ช่องแรกเป็น ladder ปิดเครื่องแล้วก็รันนะครับ ร้อยโวลต์ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ดี เอ็น เอ จะวิ่งเข้าหาขั้วบวก เพราะ ดี เอ็น เอ เรามีประจุลบนะครับ เมื่อครบแล้วก็เปิด ปิดปิดฝาปิดเครื่องนะครับ นะแล้วก็เอา แผ่นเจลเนี่ยนะครับไปดู ในเครื่อง Gel Doc นะครับ ก็มันจะมีหลอด ยู วี อยู่นะครับ พอเปิด ยู วี ปุ๊บเราก็จะเห็น ดี เอ็น เอ ของเรานะครับ นะครับ คราวนี้เครื่องนี้ไม่ค่อยดีละ ผมต้องเอากล้องมือถือแหย่เข้าไปแล้วก็ถ่ายรูป
โอเคครับ ก็ได้ผลมาแล้วนะครับ ก็ตามที่เราคาดนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น ladder เนาะ ก็ไม่มีอะไรเป็น ขีดขีดขีดที่บอกขนาดของ ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็สองตัวอย่างแรกเป็นตัวผู้นะครับ ก็มี band เดียว ขนาดก็ประมาณ หกร้อย base pair นะครับ แล้วก็อีกสองตัวอย่างนะครับ ตัวเมียนะครับ มีสอง band นะครับ ชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก หกร้อย กับประมาณ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นน้ำเปล่าก็ไม่มี band อะไรเกิดขึ้นนะครับ negative control นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นะครับ
ก็ถือว่าจบลงได้ดีนะครับ เพราะเราก็ได้ของสำหรับที่จะไปใช้สอนได้นะครับ ก็เท่านี้ครับ อี พี สาม